ยยลโอเคผมก็สวีทท่านผู้ชมทุกท่านผมก็อยุ่ผมไล่ไล่อันเกมเหมือนเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมริสแอนเลิร์ดภาคสองผมก็อันนี้จะเป็นภารกิจของโซเวียตนะผม ก็นี่เป็นภารกิจภารกิจอันแรกเลยนะผมที่เราไปบุกอเมริกาครับผมอันนี้ก็เป็นการอ่าเขาเรียกว่าอะไรด่านแรกเลยวด่านแรกที่เริ่มเล่นเลยเนาะก็เกมนี้เป็นเกมตำนานครับผมที่ผมอยากจะมาเล่นอีกสักครั้งผมก็อาจจะเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูผมคือเกมนี้มันเป็นเกมที่ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10ปีที่แล้วเป็นเกมที่ <Building. S 1> ฮิตฮิตมากๆเลยแบบจนแบบโอ้มีการจัดการแข่งขันกันเลยนะผมระดับโลกเลยโอเคผมก็มเริ่มเร่งเลยผมคอนสตรักชั่นคอมพลีทคอนสตรักชั่นของบิลเดิงโอ้โหโอเคพวกเราโซเวียตผมก็ไม่มีอะไรผมก็ไล่ฆ่าประชาสกุ ข้าไปโดดเออรรสมาาาชแต่ภารกิจหลักของเราคือไปมาไปยึดอาเขาเรียกว่าเพดาก้อนนึดตรงนี้ให้ได้แล้วเราก็<ป>จะชนะ moving out moving out Waiting orders. Warning. Order. Enemy infantry battalion detected. Commander, this Allied GI is a well trained soldier ah. capable of quickly deploying an industry and, and station with within buildings. Go. Or deploy with to someone nest. Unit yes. lost. Structure garrison. <laughs> building. <laughs> Structure abandoned. Waiting orders for the Union. Order received. For the Union. Oh, to come, uh, Construction the like. out. For the Union. For the Union. Hmm, Moving anything. out. Da. Moving the out. You the Union. the Soviet engineer the repair engineer or repair enemy or if you can, get them past defenses. No Order oh, can or if you can the the the

องรัพสูงเดชของเราต้องแข็งแกรงเโอ้โหพนันธมิตรเรามาแล้วกองรังเสริมเรามาแล้วข้ามันม่เสี่ยงข้ามันดหมดข้าชาช่ด้วยชาชโอเคเดีย๋ยวเราต้องมายืดสะพานนะครับ ร a โอเคเราได้เอนจิ e น d ยร์ผมมาแล้วที่ถือกระเป๋ากำลังวิ่งมาเรา,อาเอามาย <I will S 1> ึดตรง,ตรงสะพานตรงสะพานหนึ่งคนแล้วผมแต่ว่าผมจะยึดฐานนี้ด้วยนะผม,ะมาผฐานผลิตทหารน่ะมองอเมริกา เดี๋ยวเราจะลองดูว่าทหารผมใิการมีอยที้แจงไหมโอเค <Okay, S 1> เรา,าที่สภาเรียบร้อย building ่อก็เรื่อบุกร็เรียบร้อยเรีอฮ่า ลังสิมเราก็มาเรื่อยๆนะครับทหารของมันก็เป็นไอจีไอนะครับีไอชุดเด่นของจีไอก็จะเป็นทหารสามารถตั้งป้อมได้นะครับเนี่ยือว่าเวลามันตั้งป้อมนี่ปืนจะแรงนคปืนจะแรงกว่าปกติประมาณสองเท่า ได้มั้แล้วก็ training เราจะมีอะรย่ยูนิตเตรียดูมือน่อยกับนี่สกอรอีกอ่านรอเดี๋ยวเราจะมายึดฐานนี่เขาเรียกว่า ฐานมาเป็นฐานคนดุดล we ่มแล้วผมคือถ้าเรายิดก็จะได้เป็นดุดล่มโอเคไม่มีอะไรเราก็ยึดฐานไปฟ้าไปหยัดงวม I have moving building captured. Unit lost. Building. I have the information. Examining diagrams. Construction complete. Yes, commander. Conscript report. For home country. I have the information. Checking designs. Building captured. Tools ready. Checking designs. Tools ready. เฉยๆไปให้หมดนะผมโอเคทำไลมันซะโอ๊ยนี่ทำมันเขาเรียกว่าหลุมสร้างอันนี้มันจะเป็นฐานป้อมปืนนะผมคือก็เซนตี้เซนตี้การก็เป็นปืนที่เหมาะ สำหรับที่จะยต่อต้านทหารลาบุมแต่ว่าจะเสียเปรียบพวกรถถังอะไรตัวน้เยอะมากโอเคเราได้ผมดดลุ่มเล้วเราจะดูดเข้าไปในนี้เลยลองดูลองดูก้าวไปโอ้เราบุ๋มถึงพดรกอนแล้วครับผุมแต่ว่าเราต้องฝาดานถังดาดี้ไปให้ได้ โอมาแแรวบุบเ้ยเมื่อกี้มือโดนแล้วะสเกลเหมิดตายโอเคเราจะโ s ยเรายังจะไม่บุบนะเราคุมขอรวบรวมกำลังให้มดแล้วสร้างเรื่อยๆ สร้างมานเพียบเลยครับถ้าพวกมาเยอะนขนาดนี้แล้วก็เยอะมากเราตาไปแลาก่นเรียกว่าเพน่ก้อนนี่เป็นฐานบัญชการอันนี้ยาไล่้บ ไอ้เห r ือไอ้ันพวกมันทำลาย,น,น,ลายนี่เราจให้ทหาทลายไปตก้อดเลยล่ะข้อมันฟองทลายนี่ให้หมดเลยแล้วก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งสองมี่ก็อาคารไีตะก้อนี่มันจะเป็นมก เรียกว่าอะไรห้าเหลี่ยมน่ดาวห้าเหลี่ยมอสิอาสารักอิสานรักเดียวบอนนั้นเลยลเฮ็ดอิสานรักเย้เอาชนะแล้วดีกักนไหมครับ